โอ้ยฝันไป สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่อง Puky Thai Germany นะคะ วันนี้ นอนฝันอยากได้ห้องครัวใหม่ อยากทำครัวใหม่ปีใหม่ อย่างที่บอกบ้านของเราเนี่ยมันเป็น บ้านเก่า100 กว่าปี การที่เราจะทำครัวใหม่ แต่ว่ามัน พวกเตาแก๊สหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ เรียกว่ามันก็จะยากกว่าบ้านใหม่ๆ ซึ่งความใฝ่ฝันของเรานะ อยากจะได้ครัวที่เป็นสีขาว แล้วก็ การที่ทำครัวใหม่เนี่ย ใช้เงินเนี่ย ถ้าเป็นไปประเทศไทยเนี่ยมันจะสร้างบ้านได้หนึ่งหลังเลยนะ บ้านแบบพอเพียงอะไรเงี้ย ซึ่งคุณเชื่อไหม การที่เราไปดูครัวใหม่เนี่ย เราไปดู รอบสองรอบแล้วนะ แต่ว่าราคาเนี่ยโคตรแพง ซึ่งถ้าเรารีโนเวททั้งใหม่เนี่ย คือทำใหม่หมดเลยเนี่ย มันก็ต้อง ใช้เงินเยอะ และก็ เขาต้องมาดูด้วย เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างแบบเก่า เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดู ห้องครัว ครัวใหม่ที่ จะเรียกว่าอะไรนะ Öffnen Öffner Öffner นั่นแหละประมาณนั้นน่ะ ก็ไปดูแบบต่างๆ คุณมันสวยมาก แล้วแต่ละแบบนี้แบบ แล้วอยากจะไปได้เก้าอี้ใหม่สักตัวหนึ่งเก้าอี้แบบ เก้าอี้นั่งให้มันแบบ ให้มันสามารถที่จะ โยกได้เวลาเรานั่งคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันโยกไม่ได้ เยอะเยอะ คือปีใหม่แล้วอยากจะได้อะไรเยอะเยอะเยอะแยะไปหมด อันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนที่มาใช้ชีวิตในต่างประเทศ เมียฝรั่งทั้งหลาย ที่อยากจะ เรียกว่าอะไรนะ อยากจะได้ มีความใฝ่ฝันเนาะ อย่างเราเองก็มีความใฝ่ฝัน แต่ว่าเราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริง บางครั้งเนี่ย สามีแต่ละคนเนี่ย ชาวต่างชาติเขาไม่ได้เป็นคนรวย บางทีเนี่ยเราก็ต้องทำงานแล้วก็หาเงินเอง แต่เราจงใส่ใจคนใกล้ตัวเราก่อน นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกหลายๆคลิปที่เราแชร์ไปเนี่ย ถ้าคุณอยากจะได้เงินส่งเสียญาติพี่น้องเนี่ย เราต้อง ทำงานด้วย <coughs> ถ้าไม่ได้ผัวรวยนะ หรือผัวรวยบางคนก็รวยขี้เหนียว มันก็แล้วแต่นะ เอาที่พอดีกับตัวเราเอง นะคะ ซึ่ง วันนี้ฝันที่เราจะเป็นจริงได้หรือเปล่า ก็ไปดูแบบไว้ก่อน แล้วก็พาไปเที่ยวดู ช่วงนี้ด้วยว่าเขามีอะไรบ้างสำหรับในเมืองของเรา แล้วก็ใกล้ๆเมือง ก็ไปดูวิว หรือว่าอะไรนะ ช่วงคริสต์มาสเขาจะมีแบบว่าถ้วยชามอะไร สวยๆ ไปดูเลยดีกว่า เราก็ขับรถมาจากบ้านไม่ไกลมากนะคะ แต่ด้วยบรรยากาศคือวันนี้หนาวมาก 5-4 องศา ซึ่งเราจะขี้เกียจออกไปข้างนอก แต่อันนี้คือเป็นช่วงของ จะปีใหม่เราก็อยากจะทำห้องครัวใหม่ คือดูหลายรอบแล้วแหละ แต่ก็ดูแล้วดูอีกนะ จะได้ทำตอนไหนก็ตอนนั้น ก็มาที่นี่นะ มันก็จะมีหลายๆแบบที่เราดู แล้วก็มันก็จะ สวยๆ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์สีขาวมีแบบสีดำ อย่างเงี้ย อย่างที่บอกคนเยอรมันเนี่ย เวลาเขาจะซื้อจะทำอะไรเนี่ย เขาจะดูแบบ เยอะดูนาน เขาจะดูว่ามันคุ้มไหม มันดีไหม มันวัสดุแบบไหน เราก็เลยคิดว่า คงจะอีกหลายปี <laughs> กว่าจะได้ลงมือทำจริงๆ ซึ่งเขาจะชอบสไตล์แบบสีขาวหรือไม่ก็สีดำ จานชามที่บ้านนี่ก็จะเป็นสีดำ อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งที่ จะเรียกว่าอะไรเราว่ามันทึบไปเนาะ เราชอบสีแบบสว่าง แต่ว่าดูไว้หลายๆแบบ อันนี้ก็โอ้ยแดงแรงฤทธิ์ ซึ่งมันก็ไม่เหมาะกับบ้านเก่าๆอย่างเรานะ แต่ก็อยากจะดูเอาไว้ เพื่อ เราอาจจะมาประยุกต์แล้วก็ตกแต่งในครัว ห้องครัวของเราเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างเลยที่เรา จะต้องทำ เพราะว่าอะไร คงสมคงจะคิดว่าถ้าได้ครัวใหม่ เราคงจะทำอาหารได้ดีขึ้น ฝีมืออาจจะดีขึ้น อาจจะอยากทำอาหารมากกว่าเดิม โอ้ย มันไม่จริง <laughs> ไม่มีใครเปลี่ยน ไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงใครได้ตัวเองยังเปลี่ยนไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ โซนแบบดอกไม้สวยๆอะไรเงี้ย มันก็โบราณเกินไป แต่ก็สวยนะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยจานชาม ซึ่งที่เนี่ย เฮิร์ฟเนอร์ มันจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างเลยเนาะ ยิ่งช่วงคริสต์มาสนี่จะมีถ้วยจานชามแบบ ลายคริสต์มาส เวลาทานอาหาร เป็นวันที่สำคัญหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นวัน รวมตัวของครอบครัวเนาะ เราก็ได้แต่เดินดูไว้ก่อน เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะกับ บ้านของเราเนาะ มันก็แบบสวยเกินไป แล้วของประดับตกแต่งก็มีเยอะมากนะ ช่วงคริสต์มาส เอาไปตั้งที่บ้านก็ไม่ค่อยจะมีที่ค่ะ คือมัน บ้านเล็กๆ มันก็จะไม่ค่อยสะดวก ก็แล้วแต่ว่าใครจะไป ตั้งยังไงเนาะ อันนี้เสร็จเราก็เติมน้ำมันใกล้บ้านของเรานี่มีปั๊มเอสโซด้วยนะ โอ้ยนึกถึงประเทศไทย แล้วช่วงนี้เขาจะมีการตกแต่งบ้านแบบสวยงาม แบบนี้เลย อันนี้ก็ ปั๊มน้ำมันใกล้ๆบ้านนะ ปั๊มเอสโซเหมือนอยู่ประเทศไทยเลยทีเดียว สรุปวันนี้ก็มาดูแบบห้องครัวไว้ก่อน แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ เพราะว่า มันต้องใช้เงินเยอะ และก็ บ้านของเรานี่ก็จะเป็น จะเรียกว่าอะไรนะ มันเก่าเนาะมันก็จะต้องออกแบบแบบทันสมัยก็ไม่ค่อยจะได้ นะคะ วันนี้ก็พามาดูครัวแล้วก็มาดู ล่าสุด ช่วงเทศกาลคริสต์มาสด้วยนะคะว่ามีการ ขายอะไรบ้างในเมืองของเราเนาะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ